ก็ถ้าไม่อยากให้เขารู้ว่า เราเป็นเขมรเราก็ต้องพูดไทยให้ชัดๆ ไม่ใช่พูดรอเรือลอลิงอะไรรอริงรอเรืออะไร พูดแบบนั้นแหละเขาก็รู้หมดแล้วเนาะว่าเราเป็นคนเขมร ให้ชัดๆ พูดให้เพราะๆ เวลาเขาทำอะไรมาก็ เวลาเขาพูดอะไรมาเราก็ต้องแบบแอ๊บสะแบ๊วอะ แอ๊บสะแบ๊วแบบเหมือนเขาอะ แบบว่าคนกรุงเทพมาเขาจะพูดแบบว่าอะไรอะไรอย่างนี้นะ เราไม่ต้องไปพูดอะไรโจ อีเหลาเอ็งโตโจ อย่างเงี้ย เอ็งอย่าไปพูดอย่างนั้นเด้อ เขารู้หมดเลยว่าเราเป็นเขมร แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เป็นเขมรหรอก เราก็เป็นคนไทย เพราะหน้าตาเรามันก็ international ดูอะ มองไปทางไหนก็ใหม่ ดาวิกาเด้อเหนียว international ขนาดนี้ใครจะมองว่าเราเป็นเขมรโต ไม่ใช่หรอกบอง เราออกจะสวยเด้อบอง บองไม่ต้องกลัวว่าใครจะมองว่าเราเป็นเขมรหรอก จำไว้เด้อ
เชื่อไหมว่าหนูอะสามารถทำให้น้าก้มหัวให้หนูได้นะ
คนอย่างกูไม่เคยก้มหัวให้ใครหรอกไอ้เมย์
ใครก้มหัวให้หนู หนูให้ดู
รักษาคำพูดด้วย กูก้มแล้ว คนเดียว กูคนเดียว
โอ๊ย หนูพูดเล่น
แล้วเมื่อไหร่มึงจะพูดจริงอะ
น้า กับลูกกับหลานก็ไม่เว้นเหรอเนี่ย
กูคิดหมดแล้ว
คำว่าเด้อ ใส่กับคำว่าอิหยังกะตาฮัก ยกตัวอย่างเช่น มื้อแลงมาหาแหน่เด้อ
มึงถือค้อนกูเด้อ
เมื่อคืนมึงเฮ็ดหยังกู
เฮ็ดหยัง กูเข้านอน กูก็นอนเลยหั่นตั๊ว บ่ได้เฮ็ดหยัง
แม่นบ่ กูตื่นขึ้นมาคือจั่งผ้ากลับด้าน ผ้าสองขา คือจั่งใส่ คือจั่งกระโปรงนี่
กูฟ้าว โอ้ บ่มีหยัง มึงนอนกูก็นอน มึงสิมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ต่างคนต่างนอนน่ะ มาอีนี่
คือสิอยากแฮงเนาะ เล่นลอยเอากูตอนกูหลับ
ก็ซ่างแล้ว กูขอมึงดีๆ แล้วเมื่อคืนมึงบ่ให้กู กูต้องใส่ท่าไม้ตาย มึงบ่ฮู้เมียบ่เมื่อคืน
ฮู้อยู่ แต่กูบ่ปาก ของมีแฮงผู้ใดสิไปปาก
สมพ่อ กูได้ยินเสียงไอ้คอยอยู่ มันบ่ได้หลับแท้ๆ ตัวนี้
หมาฮ้อง
มึงนั่นละฮ้อง กูนึกแต่ว่าหลับ ที่แท้บ่ได้หลับตัวนี้ ปวดเลย
ฮัลโหล อยู่ที่ทำการแล้ว มายัง รีบมานะคะ ที่รักรออยู่
ไม่มีลิ้นไก่เลย
นะ รีบมานะ รออยู่นะคะ
知らぬ同士が
Are you ready to kiss me?
寄せて心も焦がし。